กระดีซิ่งกระดีซิ่งเข้าหมายกัน นู้นไกลๆนู้นครับสุดสะพานเลยครับนะ
That little mouse, cause I'm an albatross. I'm an albatross.
ครับก็สวัสดีนะครับนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาทะเลอีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเคยนะครับ มาทะเล ก็ต้องมีเบ็ดมาด้วย เดี๋ยววันนี้ผมจะลอง ตีตามแนวหินนะครับ ตอนแรกเดี๋ยวจะตีปลายางไปก่อนนะครับเดี๋ยวหลังๆถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวตก ใช้ตกอาจิเอานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมาย เขาเรียกว่าที่ไหนนะ ตรงเนี้ย เขาอะไรนะ เหรอ อันนี้เราก็จะอยู่หลังแหลมบาลีฮายครับที่ว่า เลี้ยวซ้ายลงมามันจะมีเขาหลังเขาทางขึ้นอ่ะ ก็อุปกรณ์ก็นะครับ แบบ เอาแบบชุดเล็กมา ยับยับรวมๆมาเลยนะครับว่ามีโย มีโยมีเหยื่อมีแอจิ ชุดหนึ่งนะครับมีตะกั่วลูกเดียวด้วย โอเคเดี๋ยวเรามาลองกัน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ครับก็ สวัสดีนะนะครับเหยื่อตัวแรกของเราก็จะเป็นปลายาง ครับเดี๋ยวลองตีปลายางดูนะครับตีสักสิบไม้ยี่สิบไม้ เดี๋ยวหลังๆนะครับจะเปลี่ยนมีเซอร์ไพรส์นะครับผมผมติดอะไรมาบางอย่างนะไปเดี๋ยวเราไปตีกัน ตามนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วอะไรนะครับโดนแล้ว โอ้โหเก่าน้อยใช้ฟังนะครับ เก๋าชายฝั่ง ก็ไซส์ประมาณนี้นะครับกำลังตึงๆมือนะครับ กับปลายางนะครับสีเหลือง
Okay.
กับหมายแหลมบาลีฮายนะครับหลังเขา โอเคเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่ง ย้ายที่ครับตรงนี้เงียบเงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว ก็วันนี้อากาศอากาศดีนะครับ แดดลำไรลำไร ก็ปลายางนะครับ ตีเริ่มเมื่อยแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนเหยื่อตัวใหม่กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเหยื่อ ตัวหนึ่งของเรานะครับ นี่ กระดีซิ่งนะครับ กระดีซิ่งกระดีซิ่ง ดูดิ ปลาช่อนบ้านเรากับปลาทะเลมันจะกินเหมือนกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดู มีอยู่สองอย่างนะครับนะนะ ถ้าไม่ติดปลาก็ติดหินนะครับ กระดีซิ่งนะกระดีซิ่งค่ายดังของบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันโอเค ขอดูบรรยากาศให้นะดูอีกรอบนึงครับ ไปครับนะนะเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ ว่ามันจะกัดหรือไม่กัดนะครับ ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ ถ้ามีนะนะท่านไหนที่ว่าเคยลองตกดูนะครับ แล้วได้นะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองดูนะครับไป แล้วก็ สวัสดีนะอีกรอบนึงครับก็ ก็หมายนี้ก็ น่านั่งตกนะครับก็ มีแนวหินนะครับเอาไว้ตีพวก เหยื่อปลอมนะครับ แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นพวกเหยื่อตกกุ้งตกได้เหมือนกันนะครับ อยู่แหลมบาเลนไฮนะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้ เวลาครับเดี๋ยวตอนบ่ายผมจะไปธุระต่อ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับจะตกหมึกกันนะผมจะไปพาไปตกหมึกนะครับ มีที่ตกหมึกตอนเย็นด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไงตัดภาพไปที่ตอนเย็นเลย ดิว ก็สวัสดีนะครับนาๆนะครับวันนี้ก็ จะมาตกหมึกนะครับพอดีว่าแวะมาเที่ยวพัทยาก็ จะมา ตกหมึกเล่นๆนะครับวันนี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่มละห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนละไปเดี๋ยวเราไป เข้าหมายกัน นู้นไกลๆนู้นครับสุดสะพานเลยครับนะ เดินไปดิ นี่ก็จะเป็นขวามือก็จะเป็นแหลมบาเลนไฮ แหลมบาเลนไฮนะครับแล้วก็เป็นไฟล้อมรอบ กลางคืนดึกๆครับเงียบสงบ
นี่นะครับน้าก็ตักหมึกแล้วข้างๆได้อีกตัวนึงแล้วครับ ของเราก็ เจอกันไปยาวๆ
พัทยา แนวนอนดิ เห็นปะ
มาแล้วครับหมึกตัวแรก นะครับ สีเปียบเลยนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตอนนี้ก็ เจอกันอย่างเมามันนะครับ คาดว่าอีกสักครึ่งชั่วโมงก็จะกลับนะครับ เวลาน้อยนะครับวันนี้ บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ให้ผมมาตกอยู่ตรงข้ามกันเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ไหนเดี๋ยว จะมีนาๆนะครับ มาตกกัน ตกหมึกนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็ เรามาตกหมายนี้ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็เจอเจอไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็ไม่ได้คาดหวังนะครับ ก็ มาเที่ยวด้วย แล้วก็ติดเบ็ดมาด้วยนะครับ ก็มีเบ็ดมาคันเดียว ก็หาลัดเลาะตกปลาไปตามสไตล์ผมนะครับ ไปที่ไหนถ้าติดน้ำนะผมจะพกเบ็ดไปด้วยคันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวไงก็คลิปนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์หรือว่ากดติดตามช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนทริปหน้านะครับ ทริปหน้าก็จะเป็นทะเลเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลัง ติดใจทะเลนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ขออภัยนะครับ คลิปนี้ขออภัยในแสงสว่างนะครับ ตอนดึกๆ เพราะว่า แสงสว่าง ไม่น่าจะพอนะครับ โอเค บ๊ายบายครับนะนะ